Tutsumaki วิ่งดอกมันเป็นด้วยเหรอวะ เฮ้ยโอ้ยยังไม่เก่งโอ้โหโคตรเก่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเก่งโอ้ยยิ่งกว่าโรนัลโด เชื่อเชื่อเชื่อ มา นั่นแหละทุกคนผมขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มี skill ใหม่ Tutsumaki มาแล้วนะครับผมก็คือ skill สี่นั่นเองนะผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอย่างแรกต้องเอาโนคูจาออกก่อนนะครับผมก็จะเป็น skill นี้นะครับผมนี่เข้าไปแล้วระเบิดนะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้ยโอ้วันนี้เราก็มากับพี่เซิร์ฟใช่วันนี้เราก็มากับพี่เซิร์ฟนะผมเอ้ยทำอะไรอะฮันแน่ ก็มี
กด dislike ด้วย
ก็มีอีกหลายอย่างนะผมที่ ปรับใหม่มานะผมก็อย่างที่หนึ่งก็จะเป็น skill ใหม่ใช่ไหมครับผมก็จะเป็น skill นี้เนาะอันเนี้ยที่มันบินไปปุ๊บระเบิดโป้งใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ากระโดดแล้วก็ skill หนึ่งนะครับเอ้ยไม่ติดวะ
ต้อง skill หนึ่งก่อนแล้วค่อยกระโดด
กระโดด skill หนึ่ง นี่นี่นี่อันนี้มันมันเป็นการผลักลงถ้าเราหันหน้าไปทางไหนมันน่าจะผลักไปด้วยไหมใช่ถ้าเราหันหน้าไปทางไหนเราก็จะผลักไปทางนั้นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า
ไอ้เอ๊ะ ไปนู่น
ไอ้ถ้าเป็นแบบจะต่อ combo นะผมผมแนะนำให้เป็นเงี้ย เนี่ยแล้วก็ผลักลงด้านล่างไงหนึ่งสองสาม
เออผมก็ทำแบบนี้
ปึ๊บเอออะไรเงี้ย ก็น่าจะเฟี้ยวเฟี้ยวมากกว่าเห็นไหมทุกคนมันขี้โกงอ่ะ อันเนี้ยมันแบบเอาไว้บินหนีได้ด้วยนะแบบสมมติว่าแบบศัตรูลงมา
I believe I can fly.
เราเราไว้บินหนีได้เลยนะผมต่อไปเป็นคำสั่งที่ผมชอบชอบเป็นคำสั่งที่เพิ่มมาใหม่นะผม ใครที่มีไอ้นี่อยู่แล้วก็จะรู้นะว่าคำสั่งมันเพิ่มมาใหม่นะผมอันนี้นี่น่าจะมีอยู่แล้วนะคะผมส่วนอันนี้นี่ ไซส์ คำสั่งไซส์เดี๋ยวผมทำให้ดูเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ
อ่าผมขอใส่ผมขอเอาเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนชื่อนำหน้าชื่อจริงเท่านั้นนะผมอย่างเช่นพี่เซิร์ฟเนี่ย ไซส์เออชื่อจริงก็นี้ใช่ไหมทุกคนก็เขียนไป K A I นะผมแล้วก็ ไซส์เท่าไหร่ก็ว่าไปเราเขียนใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง แล้วกันเนี่ยเห็นไหมที่ตัวเล็กเท่านี้เลยเว้ย เฮ้ยแล้วแล้วแล้วมันตีกูได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หนา หรือถ้าอยากไซส์
กระเด็นไปไหนเนี่ย
หรือว่าถ้าเราอยากไซส์ใหญ่ๆนะผมแล้วก็เอ๊ะแต่ว่าคำพูดกูแปลกๆนะ ถ้าเราอยากที่จะแบบตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ไอ้ใหญ่
ถ้าอยากที่จะตัวใหญ่ขึ้นนะผมก็สามารถใส่คำสั่งได้นะผมอ่ะอย่างผมเนี่ยใส่เป็นหนึ่งร้อยแล้วกันนะไป ว้าว มันไปไหน มาคุยกันก่อน นี่ผมตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้เลยนะผมเนี่ยเดี๋ยวผมบินขึ้นไปให้ดู ไหนดูดิ
แบบมันมองอะไรไม่เห็นอะมองได้แต่หัวผมอะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าไซส์หนึ่งร้อยอ่ะนะ เรื่องความจริงเราสามารถปรับไซส์เท่าไหร่ก็ได้เราจะปรับไซส์ล้าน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 ก็ได้นะผมเราจะทำอย่างนั้นก็ได้ด้วยแต่ว่าเกมค้างเลยเคยทำละ
โอ้
พี่เสือ <laughs>
โห ว้ายผมผมต้องไปในอวกาศ
หลายคนเดี๋ยวผมจะไปคอมโบดูกันเลยแล้วกันนะผมไปหนึ่งสองสาม
สโลแบบหมาลูกตายตายแล้วควายตัวนึง
หมาตายควายตะลึง what the fuck หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บหนึ่งสองสามนี่นะครับทุกคนทำได้แล้วเย่เย่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ตายอ่า easy noob easy noob เฮ้ย easy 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 เมื่อกี้ทุกคนเราไปรอเซิร์ฟจริงเลยดีกว่านะผมไปกันเลย โต้ง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดากันแล้วนะผมอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป ก็คือตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะผม เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาแล้ว ปึ๊บเฮ้ยดูขู่ตีไม่โดนเมื่อกี้ ถ้าโดนนะ บึ้ง ตอนนี้เราก็เล่นเป็น Tutsumaki นะผมขอเปิดเสียงนิดนึงนะเพื่อการบิวอารมณ์นะผมตอนนี้พี่เซิร์ฟก็มาด้วยนะครับ เฮ้ยอ่าเขาไม่ตีผมแล้วเหรอ โอเคไม่ตีแล้วโอเคโอเค เดี๋ยวไปซัดหน้าคนอื่นกันดีกว่า ปล่อยเขาสู้ไปนะครับผมสวัสดีครับสุดหล่อ เอาไปล้านครับ ระวังโดนเกย์นะครับ เอาพี่ซื้อโอ้โหเดี๋ยวไม่เป็นไรทุกคน แล้วก็วิ่งเข้าไป ป๊อ skill นี้นะผมมันมีประโยชน์หลายอย่างมากนะผมไม่ว่าจะผลักศัตรูออกไปจากเพื่อนเราก็ได้นะผมหรือว่าจะทำได้หลายอย่างอะ เออ อะไรครับเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้ตั้งตัวไม่ทันเนี่ยเห็นไหมมันทำอย่างนี้ได้เนี่ยเห็นไหมเราสามารถผลักศัตรูออกไปไกลมากๆเลยนะครับผมมันก็ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ โป๊ะ นี่ไงหมุนไปดิ เออเก็บไปได้คิวหนึ่งแบบมั่วๆนะผม ต่อไปไอ้แมวมิสเตอร์คูมน่าจะมาสู้หรือเปล่าอ๋อไม่สู้ใช่ไหมบิดเลย <laughs> เฮ้ย พี่เซิร์ฟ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  เจอคนแต่งตัวเจอคนเจอคนแต่งตัวเป็นชาโดว์พี่ยอมเหรอ
เฮ้ยไม่ยอมนะต้องไม่ยอมต้องแต่งตัวแบบ ต้องแบบแต่งตัวว่าแถวนี้ใครใหญ่
แถวนี้ ชาโดคนนี้ คิวเท่าไหร่วะ คิวไม่คิวคิวไม่เปิดเผย
ต้องต้องแต่งตัวแล้วว่าแถวนี้ของใครใหญ่
เฮ้ยโอ้ยแปลกๆนะของใครใหญ่แปลกๆนะ
เฮ้ย
จุดนี้ครับผมชาโดชาโดแท้สองคนครับใครจะเป็นผู้ชนะเอ้ยเท่าไหร่อีกเห็นด้วย ทุกคนทุกคนทุกคนคิดว่าถ้า ถ้า <coughs> การฆ่าของเออ Tutsumaki มาทุกคนคิดว่าจะเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมนั่นทุกคน โอ้ยจังหวะนี้ชาโดชาโดจังหวะนี้ยังไงใครจะเป็นผู้ชนะอ้าวจังหวะนี้มันเปิดบังใครจังหวะนี้ชาโดกูวิ่ง ยังมีชาโดว์คูวิ่งมิสเตอร์คู มิสเตอร์คูม เฮ้ยมึงใครเนี่ยดองได้เดี๋ยวเจอกู ตายปัง เฮ้ยทำไมนั่นไม่ตายทำไมเสื้อฟ้าไม่ตายทำไม
เพราะว่ามันมีมุกกิน
โหอะไรหนังหน้าเนี่ยพวก เดี๋ยวหนึ่งผมหาตัวก่อนยังไงมันอยู่นั่น
ต้องทำให้ชาโดว์คนนี้ว่าแถวนี้ของใครใหญ่
Stop ไม่ต้อง แกบังอาจมากวนฉันผู้นี้
แล้วมันก็ไปเล่นมาแล้วด้วย
อุ๊ย อะไรพี่เซิร์ฟอืม
มันไปเล่นมันเปลี่ยนไปเล่นใส่ตามาละ
ดี แตกหนึ่ง อ๋อเฮ้ยใครวะเฮ้ยน้ำปิงมิจะเหลี่ยมน้ำปิงจะเหลี่ยม น้ำปิงจะเหลี่ยมครับจานอุ้ยสิบสาม
คนอื่นเขาจะเอามาออกมาเป็นแค่ท่าแอนิเมชัน เออสมน้ำหน้าตายห่า
เฮ้ยกูหยิบกล้องอยู่หยอกเล่นกูหยอกเล่น
มา ช่วยโดนตัวลุม
ผมโดนเกย์
โหมด easy mode อี
แล้วจังหวะนี้ผมใส่รัวๆ โอ้ยใครบินวะจังหวะนี้ไงสิบสี่วิจะตายอืมต้องกูปล่อยลงจังหวะนี้ไงผมผมจะฆ่าเขาได้หรือเปล่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยดับเรียบร้อยครับผมผมฆ่าสิบสี่ได้นะผมผมฆ่าเออ คนที่ชนะติดกันสิบสี่คนได้แม่งใครว่าโคตรเก่งโคตรหล่อโคตรอันตรายเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยมากสวยมากสวยมากเฮ้ยมันแค้นมันแค้นไอ้นี่แค้นจัด ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มันแค้นจัด จบด้วยคอมโบมั่วครับ คนนี้แม่งแค้นจริง ปึ๊บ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  อุ้ยโยฟิกเกอร์เยี่ยมกระหม่อม เขาเขาเขาเป็นอะไรตายอ่ะ
เป็นลมแดด
<laughs>
จบ
เป็น เป็นลมแดดเฮ้ยพี่ขอได้ไหมตัวเนี้ย
เออเอาเลยเอาเลย บอกแล้วบอกมาด้วยว่าแถวนี้ใครใหญ่
<laughs> เดี๋ยวดีใครใหญ่ ดีแล้วที่ไม่พูดว่าแถวนี้ของใครใหญ่ อะไรครับเนี่ย
เย้
โอ้ย
เย้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูมัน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  ลูมันลูมันลูมัน ฮือเออลูมันเอ้ยกูตายครับลูอ้า
ไม่ตาย ไม่มีวันตาย
เป่ง
ไม่กำลังไปแป๊บนึงจะถึงแล้วนิดเดียว นิดเดียวอีกนิดเดียว แล้ว
จอดจอดเออนั่งนั่งนั่ง มีท่านั่งไหม ท่านั่งเฮ้ยมันไปบังดัมมี่ผมอะเหยียบมาหน่อยซ้าย
นี่
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาท่านั่งแป๊บนึง
นานเนาะ เออนั่งขี้ไป มานั่นแหละทุกคนผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับ combo Tutsumaki ตึงๆนะครับผม โอ้ยเฮ้ยโหไม่ไม่เปิดโอกาสจบคลิปเลย อุ้ยพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟดูนู่นนู่นนู่นเห็นไหมนะพี่เซิร์ฟขอขอยืมตัวหน่อยนะเฮ้ยเซิร์ฟเอาวล็อกออกก่อน นั่นทุกคนผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะผมก่อนโดนกระทืบทิ้งนะครับอันนี้ แต่ทุกคนโอ้ บ๊ายบาย